สวัสดีครับผม Tanum Channel ครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำ เกี่ยวกับบอร์ดผสมไฟตัวนี้นะครับผมเนาะ ก็ใช้ไฟ AC นะครับ ไฟบ้านนะครับ Input เข้าช่องนี้นะครับผม LN นะครับผมไฟ 220 นะครับ แปลงออกมาได้เป็นไฟ DC นะครับ 315 โวลต์ DC นะครับผมเนาะซึ่งแรงดันมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับผมเนาะ อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวจะลอง ทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลอง ผสมไฟDC เข้าแล้วกันนะครับ วันนี้เนาะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้านะครับ ช่องนี้แล้วกันนะครับผมเนาะ บวกลบนะครับ อันนี้คือมาจากแผงนะ ตัวนี้นะครับเบรกเกอร์มาจากแผงนะครับเนาะ แล้วก็เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ AC นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟ DC ก่อนแล้วก็ค่อยเปิดไฟ AC เข้าร่วมนะครับ มาดูกันนะครับว่าไฟ DC นะครับ เวลามันเข้าบอร์ดผสมไฟแล้วมัน ไฟออกมาเนี่ยมันจะได้กี่โวลต์นะครับ แรงดันมันจะเพิ่มไหมหรือจะลดนะครับผมเนาะหรือจะเท่าเดิมนะครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ มาก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวลองวัด แรงดันมาจากแผงก่อนนะโวลต์มาจากแผงก่อนนะครับ วันนี้ผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ550 วัตต์นะครับ4แผงนะครับผมเนาะอนุกรมกันนะครับ เวลานี้ก็เป็นเวลาจะบ่าย2โมงแล้วนะครับผมเนาะแดดก็จ้าเลยนะครับ แดดดีนะครับวันนี้แดดดีอ่ะ ไฟมาจากแผงนะครับ 173.6 โวลต์นะครับนี่นะครับ 173.6 โวลต์นะครับ ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมเนาะอ่ะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง run เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เพื่อให้ไฟมันเข้าไปในบอร์ดนะครับ แล้วก็แปลงออกมาเป็น Input นะครับ แปลงมาไปใช้งานนะอ่ะมาดูกันนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะ อ่ะ run ครับ ไฟแดงติดนะครับ soft start ทำงานนี่นะครับ ไฟติดนะอ่ะ Input จะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะ Output หลักนะครับนำไปใช้งานนะ ได้เท่าไหร่172โวลต์จุด4นะครับ172.4 โวลต์นะครับนี่ อันนี้คือไฟ DC นะ อันนี้คือไฟ DC นะครับผมเนาะ ผ่านบอร์ดผสมไฟแล้วนะครับ โวลต์หายไปประมาณโวลต์นะครับหนึ่งประมาณโวลต์กว่าๆ นะครับผมนี่นะ นะครับ มันไม่ได้เพิ่มนะครับ มันไม่เหมือนไฟ AC นะครับ ไฟ AC เนี่ยนะครับคลิปที่แล้วนะ ผมเอาไฟ AC เข้านะครับ ปรากฏว่าแรงดันมันเพิ่มนะครับ มาตั้ง 315 โวลต์นะนี่นะครับ ผมจดเอาไว้อยู่นะนี่นะครับ ไฟ AC เข้า 220 นะครับ แล้วก็ออกมาเป็น DC 315 โวลต์นะครับเนาะ อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไฟ AC เข้าร่วมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวลองวัด แรงดันกันก่อนนะว่าแรงดันมาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับมา 223 โวลต์นะครับ เป็นไฟ AC นะครับ 223 โวลต์นะครับผมเนาะ ตอนนี้คือผมยังไม่ได้เอาเบรกเกอร์ DC ลงนะครับเดี๋ยวเปิดไฟ AC เข้าร่วมเลยนะครับ ตามหลักการแล้วนะครับ โวลต์ จากแหล่งจ่ายนะครับ Input ตัวไหนนะครับแหล่งจ่ายตัวไหนมัน มาเยอะนะครับบอร์ดมันก็จะดึง ไปใช้งานก่อนนะครับอย่างเช่นนะครับตัว AC ไฟมันมา220โวลต์นะครับ ตัวนี้มันมา100กว่าโวลต์นะครับมันจะย่อมจะดึงตัวไฟ AC ไปใช้งานก่อนนะครับตามหลักการนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลองรันเบรกเกอร์ดูนะครับ นี่นะครับรันไปแล้วมาวัดดูนะครับว่ามันจะออกเท่าไหร่นะ แรงดันขาออกนะครับเป็นไฟขาออกนะครับไฟหลักนะ300กว่าโวลต์เลยนะครับ314โวลต์นะครับนี่314โวลต์นะครับเปิดไฟ AC เข้าร่วมนะครับลองปิดเบรกเกอร์ตัวไฟ AC ดูครับ เห็นไหมโวลต์มันก็จะลดครับ โวลต์มันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเท่ากับแรงดันของแผงนะครับ171นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ171หรือ172นี่แหละนะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม 172.8 นะครับจุด7ประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเราอยากให้มัน ผสมไฟกันจริงๆนะตัวนี้มันต้องได้ประมาณสัก200กว่านะครับ2ตัวนี้นะครับแหล่งจ่าย2ตัวนี้นะแหล่งจ่าย2ตัวนี้มันน่าจะ ใกล้เคียงกันนะครับมันถึงจะช่วยกันนะครับผมจ่ายออกนะใครสนใจตัวไหนก็ลอง นำไปใช้งานกันดูนะครับผมตัวนี้ก็ราคาก็ประมาณ800กว่าบาทนะส่วนตัวนี้นะครับก็ประมาณสัก200กว่าบาทนะตัวนี้นะครับผมเนาะโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม